ส่วนที่อำเภอเมืองจังหวัดสงขลาวันนี้นะคะทางด้านสาธารณสุขจังหวัดค่ะได้มีการสั่งปิดถนนราษฎร์อุทิศหนึ่งซอยสิบเก้านะคะยกทั้งซอยค่ะหลังจากที่มีการตรวจพบว่าในพื้นที่นะคะมีผู้ติดเชื้อวันเดียวสามสิบเจ็ดรายค่ะ ซึ่งวันนี้ที่จังหวัดสงขลานะคะในพื้นที่ของถนนราษฎร์อุทิศหนึ่งซอยสิบเก้าพบกับว่ามีการรับรายงานว่าพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในพื้นที่สามสิบเจ็ดคนซึ่งวันนี้นะคะเฉพาะในจังหวัดสงขลาเองเนี่ยมีจำนวนผู้ติดเชื้อทั้งหมดสองร้อยหกสิบห้าคนไม่มีรายงานผู้เสียชีวิต ขณะที่การพบว่าในพื้นที่ถนนราษฎร์อุทิศหนึ่งซอยสิบเก้านะคะซึ่งอยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดสงขลาซึ่งจากการลงพื้นที่ตรวจเชิงรุกในการนำชาวบ้านในพื้นที่ไปทำการสวอปหาเชื้อนะคะพบว่ามีกลุ่มเสี่ยงสูงเกือบหนึ่งร้อยคนโดยเจ้าหน้าที่ได้ทำการล็อกดาวน์ปิดทางเข้าออกช่วงบริเวณกลางซอยท้ายซอยนะคะแล้วก็หน้าซอยก่อนมีคำสั่งให้ชาวบ้านทั้งหมดกักตัวอยู่ในบ้านเพื่อเฝ้าสังเกตอาการของตัวเองซึ่งบริเวณชุมชนศาลาเหลืองถนนราษฎร์อุทิศหนึ่งซอยสิบเก้าค่ะก็มีบ้านเรือนอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบสองครัวเรือนมีประชากรอาศัยอยู่ที่นี่นะคะประมาณกว่าห้าร้อยคนค่ะ ส่วนที่อำเภอเมืองจังหวัดสงขลาวันนี้นะคะทางด้านสาธารณสุขจังหวัดค่ะได้มีการสั่งปิดถนนราษฎร์อุทิศหนึ่งซอยสิบเก้านะคะยกทั้งซอยค่ะหลังจากที่มีการตรวจพบว่าในพื้นที่นะคะมีผู้ติดเชื้อวันเดียวสามสิบเจ็ดรายค่ะ ซึ่งวันนี้ที่จังหวัดสงขลานะคะในพื้นที่ของถนนราษฎร์อุทิศหนึ่งซอยสิบเก้าพบกับว่ามีการรับรายงานว่าพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในพื้นที่สามสิบเจ็ดคนซึ่งวันนี้นะคะเฉพาะในจังหวัดสงขลาเองเนี่ยมีจำนวนผู้ติดเชื้อทั้งหมดสองร้อยหกสิบห้าคนไม่มีรายงานผู้เสียชีวิต ขณะที่การพบว่าในพื้นที่ถนนราษฎร์อุทิศหนึ่งซอยสิบเก้านะคะซึ่งอยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดสงขลาซึ่งจากการลงพื้นที่ตรวจเชิงรุกในการนำชาวบ้านในพื้นที่ไปทำการสวอปหาเชื้อนะคะพบว่ามีกลุ่มเสี่ยงสูงเกือบหนึ่งร้อยคนโดยเจ้าหน้าที่ได้ทำการล็อกดาวน์ปิดทางเข้าออกช่วงบริเวณกลางซอยท้ายซอยนะคะแล้วก็หน้าซอยก่อนมีคำสั่งให้ชาวบ้านทั้งหมดกักตัวอยู่ในบ้านเพื่อเฝ้าสังเกตอาการของตัวเองซึ่งบริเวณชุมชนศาลาเหลืองถนนราษฎร์อุทิศหนึ่งซอยสิบเก้าค่ะก็มีบ้านเรือนอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบสองครัวเรือนมีประชากรอาศัยอยู่ที่นี่นะคะประมาณกว่าห้าร้อยคนค่ะ